สวัสดีจ้ามาจ้ามาลุ้นฮานอยของวันที่ สามเนาะจ้ะเนาะตรวจของวันที่สองก่อนพี่น้อง เฉพาะกิจออกสองหนึ่งสามกับสี่แปดจุดนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะกิจเพิ่นเด้อจ้ะเด้อเข้าอยู่เฉพาะกิจสี่แปด กาชาด สี่เจ็ดแปดกับแปดสามว่าสั่นเจ็ดแปด ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อแม่นว่าเป็นแปดเจ็ดตรงนี้แปดสาม บอเข่าเนาะจ้ะเนาะพิเศษเก้าห้าห้าห้าสองว่าสั่นของแม่ลาเป็นสองห้าจุดนี้ของแม่ลาเป็นตัวกลับแล้วจ้ะเด้อเพิ่นก็บอกเก้าห้าเฮาเนาะตรงนี้มันเป็นออกเก้าห้าห้าว่าสั่นเขาวิ่งรูดที่เก้าจ้ะตรงนี้เนาะ นี่ จุดนี้จุดนี้ชนกันเอามาว่างไว้แบบนี้มาว่างไว้แบบนี้เขาวิ่งรูดที่เก้าแต่เก้าห้าห้าพันนะ ปกติหกสี่สี่กับแปดเจ็ดเต็มเต็มบัดนี้แปดวิ่งรูดที่แปดแปดเจ็ดตรงนี้แล้วแต่เด้อปกติเขาปกติแบบนี้ได้กินขนมเต็มเต็มของแม่มราเป็นแปดเจ็ดว่าสั่นของเพิ่นออก แปดเจ็ดเนาะ จุดนี้ก็ไปเข้าอยู่นี่น้ำอยู่กาศาสตร์น้ำ วี พี เจ็ดห้าสามกับสองศูนย์เลขแม่มราบอเข่าเนาะห้าสามกับสองศูนย์จัดไว้แปดแปดมาออกซีซีพี่น้องเลขออกซีซีแบบนี้เขามาจัดศูนย์หลักสิบกันบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องเขามาชมใหม่เด้อแต่เด้อกดไลค์กดแชร์แม่มิลานำแน่ อ่าน จังค่อยได้ยุ่มกันไปนานๆนะพี่น้อง เห็นไลค์เห็นแชร์เห็นวิวหลายอยู่ตลอดฟ้าวเฮ็ดผุนได้เลขเขาดี ไปสามน้อยกับพ่อแต่ว่าพี่น้องอยากไปจักน้อยก็ไปได้ หลักสิบหลักหน่วยนี่คือน้อยร่วมเนาะแต่เนาะหลักสิบได้แปดได้ศูนย์ได้หกตัวชอบแม่มิลาจัดมาวางไว้ในสี่ตัวหนานี่หลักหน่วยได้สองได้หนึ่งได้เจ็ดจับคู่จ้ะแปดสอง แปดหนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์หนึ่งจากแค่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ ปุ่นแล้ว เลขหกเป็นตัวดับแล้วแต่เด้อตัวนี้เป็นตัวดับบ่รู้ว่าจะมาบ่เอามาวางไว้พี่น้องตัดเพราะว่าพี่น้องเฮ็ดมีสูตรเป็นของตัวเองกะสิบ่เอามาวางเนาะแม่นล่ะเอามาวางลองเบิ่งมันสิมาบ่เนาะ มันก็บ่แน่นอนเนาะเลขเพิ่นแล่นมา หลักสิบหลักหน่วยของปกติจ้ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อจ้ะเด้อแคปหน้าจอตรงนี้ของวันที่สองเข้าเต็มเต็ม เข้าเต็มเต็มอยู่ อยู่ห้าสองเนาะ อัน ทำหากระดาษอีกก่อนพี่น้องห้าสองเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้พี่น้องสิได้ห้าสองอยู่พิเศษ เพราะว่าแม่มิลา เช็คเบิงเพราะว่าบ่ท่านถึงกับสิเช็คเบิงปกติจ้ะปกติไปได้ถูกน้อยสุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้แคปหน้าจอตรงนี้จ้า บอกแต่คำเก่าละแม่มิลาหลักสิบหลักหน่วยของพิเศษปกติ วี ไอ พี มักได้บัดนี้หลักสิบชนจังซี่ ปกติหลักสิบได้แปดได้ห้าว่าสั่นได้แปดได้ห้าสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ผู้ใดมีทุนหลายได้หลายทุกวันปังทุกมือคือจุดนี้หลักน้อยสองสามสี่สองสามสี่สะอ่อนตะผู้อยู่ไต้หวันล่ะเบ็ดยัง จัดหนักจัดเต็มแต่มองปกติ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนได้แปดได้สองได้สามเป็นหลักสิบถ้าตรงนี้ได้แปดตรงนี้จะได้สองนะเพิ่มจะเป็นสามจ้ะ หลักหน่วยสองสามสี่ว่าสั่น สองสามสี่วัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะตรงนี้ก็เข้าดี ตัวหาตัวเบิ้ลจะหาตัวเบิ้ลมีบ่เนาะแปดแปดจ้ะ เบิ้ลที่แปดแปดตรงนี้ สามสามสามสองสองว่าสั่น สามสาม สองสองตัวเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะตรงนี้มี ได้แค่นี้ก็ลงไว้แค่นี้สามคู่บรัวจะมาบ่ชอบศูนย์หลักสิบพุ่นแล้ว เอา แม่นละเอาวิ่งรูดจะวิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่แปดกับศูนย์กับหนึ่งกับสองสี่ตัวหน้าตัวชอบแม่มิลาบางที่ออกแบบนี้แบบนี้แม่มิลาจัดไว้วิ่งรูดที่แปดกับสองจ้ะบ่พลาดดอกมันนี้เนาะจุดนี้บ่พลาดดอก มันจะมาบ่ชนกันแบบนี้แบบแบบนี้เอามาว่างไว้หมองนี้กับตัวเก้าคือเอาแต่ตัวเก้าว่างแถมมันค่อยบ่ได้เปลียงหลายตัวเลขเนาะแต่เนาะเลขมันมีสิบตัวเอาอยากหย่อลงตัวเลขยังน้อยๆคู่ทันเด้ แปดกับสองวิ่งรูดได้ กะสิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ตัวชอบแม่มลาก็คือสี่ตัวหนานี่บางที่เอาแบบนี้แบบนี้เว่าทุกวันว่าตะข้ามเก่าแต่ว่าหมอนี่มักแห้งได้อบัดนี้มักแห้งแห้งอีหลีได้อพี่น้องสูตรปลดล็อกปนิเปอร์เซ็นต์คือสูตรปกตินี่บ่เฮ็ดหยังผู้อยู่กรุงเทพแม่ได้ค่าบ้านแม่ได้ค่ารถหมายถึงบ้านเพิ่นซื้อบ่แม่นบ้านเช่าเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เฮ็ดหยังจอบเอาอยู่นี่เพิ่นมีสูตรเป็นของตัวเองสนุกจัดล่ะ เอา ประมาณนี้จ้าเฮงปังๆเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า